มาดูเรื่องราวฟุตบอลทีมชาติกันบ้างนะครับในศึกฟุตบอลหญิงรุ่น U สิบเจ็ด ของเราครับก็ชบาแก้วผลงานดีต่อเนื่องครับถล่มเอาชนะเนปาลไป สิบสอง ประตูต่อศูนย์ครับ การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับในรอบคัดเลือกกลุ่ม F ครับในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ซึ่งแข่งขันกันที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีครับลงสนามเจอกับเนปาลนะครับโดยเกมแรกเนี่ยผลงานของชบาแก้ว U สิบเจ็ด ของเราเนี่ยเอาชนะเติร์กเมนิสถานมา สิบเจ็ดต่อศูนย์ ครับส่วนเนปาลเนี่ยเสมอมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ เกมนี้ครับไทยเนี่ยก็เอาชนะได้ถึง สิบสองต่อศูนย์ ครับโดยได้ประตูจากกุลิศลาลิปปวนิชห้าประตูมนทิดานุ่มนวลสามประตูแฮตทริกนะครับแล้วก็ชาลอตแอลรารี่สองประตูพัทรมนแสงตาหนึ่งประตูนะครับโดยที่เนปาลเนี่ยก็ทำโอนโกยิงเข้าประตูตัวเองอีกหนึ่งประตู
อืม
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่สุดยอดของพวกเราเลยนะ
ค่ะ
สองนัดเนี่ยยิงทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูนะครับก็ถือว่าโหดเลยแต่ว่าก็มีอาการบาดเจ็บของนักเตะของเราบางคนก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าจะหายเจ็บกลับมาช่วยทีมนะฮะในรอบสุดท้ายได้หรือไม่คือรอบคัดเลือกนะไม่มีปัญหาเรานี่ผลงานดีแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเรียบร้อยก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่ารอบสุดท้ายเนี่ยจะมีการเรียกตัวมาเสริมทัพอย่างไรรวมถึงอาการบาดเจ็บของน้องๆชุดนี้เนี่ยว่าใครจะมีโอกาสหายเจ็บกลับมาทันทัวร์นาเมนต์รอบสุดท้ายหรือไม่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ก็ต้องบอกแล้วจริงๆว่าเสน่ห์ของฟุตบอลหญิงชุด U สิบเจ็ด เนี่ยนอกเหนือจากผลงานดียิงได้เยอะขนาดนี้แล้วคือความสดใสของน้องๆนะ
อ่า ถ้าดีใจ
เออแล้วถ้าดีใจน่ารักมากนะแต่ละคนนะคะ
อ่า ครับ
ก็ถือว่าเป็นผลงานที่แฮปปี้นะสำหรับแฟนๆชาวไทยทุกๆคนนะคะอ่ะแล้วก็นอกเหนือจากแฟนๆไทยเนี่ยที่แฮปปี้กับผลการแข่งขันแบบนี้โค้ชนะก็ออกมาแสดงความปลาบปลื้มเช่นเดียวกันค่ะอย่างโค้ชมิมธิดารัตน์วิวาสุขุนะคะก็ออกมาแสดงความปลื้มนะทัพชบาแก้วชุด U สิบเจ็ด ค่ะที่ฟอร์มดีแล้วก็ตั้งเป้าจะพาทีมเนี่ยลุยฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกให้ได้ด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากจบเกมค่ะทางโค้ชมิมค่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีค่ะก็ออกมากล่าวชื่นชมนักเตะนะหลังจากพาหลังจากพาทีมเนี่ยทัพชบาแก้วชุด U สิบเจ็ด ค่ะถล่มเนปาลไป สิบสองศูนย์ แล้วก็คว้าแชมป์กลุ่ม F ด้วยผลงานสุดร้อนแรงค่ะ หก คะแนนเต็มจาก สอง นัด แล้วก็ประตูได้เสียตอนนี้เนี่ยอย่างที่พี่แม็กบอกไปนะบวก ยี่สิบเก้า แล้วในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกค่ะ ซึ่งทางโค้ชมิมให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมบอกว่าถือว่าเป็นเกมที่ดีสำหรับน้องๆแล้วก็ทุกคนเนี่ยพยายามทำเต็มที่แล้วก็แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะเราเตรียมทีมให้พร้อมกับทุกสภาพสนามแล้วก็สภาพอากาศซึ่งน้องๆเนี่ยก็ทำได้ดีมาก พร้อมกันนี้นะคะก็ยังมีการส่งกำลังใจให้กับชาลอตค่ะหนึ่งในนักเตะที่ทำได้ถึงสองประตูในเกมนี้นะแต่ว่าก็เป็นเป็นตัวหลักของทีมด้วยแต่ว่าก็ไปเจอเรื่องของอาการบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ ซึ่งทางโค้ชมิมค่ะก็เปิดเผยต่อนะคะบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยทีมจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องที่ประเทศออสเตรเลียในเดือนหน้า แล้วก็เก็บตัวต่อเนื่องทุกเดือนก่อนทัวร์นาเมนต์ใหญ่ โดยเน้นไปเรื่องของการพัฒนาด้านสภาพร่างกายให้ทัดเทียมกับระดับเอเชีย รวมไปถึงทำงานร่วมกับสโมสรต้นสังกัดของนักเตะค่ะ เพื่อให้ทุกคนรักษาความฟิต แล้วก็พัฒนาศักยภาพได้อย่างต่อเนื่องด้วย รวมไปถึงโค้ชมิมค่ะก็ยังบอกว่าตอนรับงานนี้เนี่ยบอกกับตัวเองว่าอยากลองดูสักครั้งว่าจะทำได้ไหม แล้วก็เป้าหมายเดียวของเราคือพาน้องๆชุด U สิบเจ็ด เนี่ยไปฟุตบอลโลกหญิงรอบสุดท้ายให้ได้ แล้วก็สร้างทีมที่มีทั้งคุณภาพ แล้วก็รวมไปถึงทัศนคติที่แข็งแกร่งด้วย แล้วก็นอกจากนี้ค่ะโค้ชมิมก็ยังพูดถึงเรื่องของการจัดการแข่งขันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ บอกว่าชลบุรีเนี่ยคือเมืองกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลหญิง สนามชลบุรีสเตเดียมเนี่ยยอดเยี่ยมมาก อยากให้แฟนบอลเนี่ยมาชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆ รวมไปถึงเชียร์ทีมชาติชุดใหญ่ในศึกซีเกมที่จะถึงนี้ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ ซึ่งชัยชนะในเกมนี้ค่ะก็ทำให้ทีมชาติไทยหญิงชุด U สิบเจ็ด ค่ะคว้าแชมป์กลุ่ม F พร้อมกับตีตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชียที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายนจนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เมืองซูโซลประเทศจีนค่ะ ซึ่งจะมีทีมชั้นนำอย่างจีน เกาหลีเหนือ ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยรออยู่ โดยในรายการนี้ค่ะจะคัดให้เหลือ สี่ ทีมสุดท้ายนะเป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ไปแข่งขันต่อในฟุตบอลโลกชิงแชมป์โลกค่ะ ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีที่ประเทศโมร็อกโกต่อไปด้วยค่ะ
อ่าคือเป้าหมายของเราเนี่ยคือตอนนี้เราผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชียแล้ว
ค่ะ
เป้าหมายต่อไปคือการเป็นหนึ่งในสี่นะของทวีปเอเชียเพื่อไปลุยศึกฟุตบอลโลกหญิง
อืม ค่ะ
U สิบเจ็ด นะที่ประเทศโมร็อกโกนะครับ
ค่ะ ไปดู
อ่าดูนี่ผลงานเป็นไง โอ้โหสองนัด
ตารางกันหน่อยนี่เป็น
ยี่สิบเก้า ประตูฮะ
กลุ่ม F นะคะไทยของเราก็สวยๆเลยชนะทั้งสองนัดเลยแล้วก็ที่โดดเด่นเลยก็คือเรื่องของประตูได้เสีย
ครับ ครับ
เพราะว่าอาจเจอเติร์กอย่างที่ผ่านไปชนะไปถึง สิบเจ็ด ประตู
ครับ
แล้วนัดนี้เนี่ยก็ชนะไปถึงอีก สิบสอง ประตูนะคะ
อืม
ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย แล้วก็เชื่อว่าในนับตั้งแต่จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยสาวๆทีมชาติไทยชุด U สิบเจ็ด เนี่ยเจอใครก็มีแต่ความมั่นใจและ
อ่า
ก็เล่นกันเต็มที่แบบนี้แน่นอน
ถูกต้องก็เดี๋ยวรอเชียร์น้องๆเหล่านี้นะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับ
ค่ะ